เซฟนะครับเรามาติดตั้งให้กับ D-Max All New หนึ่งจุดเก้า นะครับเราถอดอุปกรณ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เออตัวนี้เรามาใส่กันเลยครับว่ารหัสไหนใส่จุดไหนกันบ้างครับ ตัวแรกนะครับ รหัส ไอ แซด ครับ ไอ แซด ใส่ที่จุดนี้นะฮะตรงท่อยางตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมีขอบบ่าแล้วก็ เป็นสปริงเหมือนเดิมครับก่อนใส่แล้วก็ บีบเข้าไปแล้วเราก็ยัดใส่เข้าไปนะฮะ ครับ แล้วก็บิด หมุนเป็นเกลียวเข้าไปหน่อยใส่ง่ายครับติดตั้งง่ายนี่นะครับถึงขอบด้านในแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นลักษณะนี้ครับเข้าขอบด้านในพอดีครับ ตัวที่สองนะฮะเดี๋ยวเรามาใส่จุดนี้นะครับ ที่เราถอดคือจุดนี้นะฮะเป็นท่อยางเราจะใส่ที่ท่อยางนะครับตัวที่สอง ตัวที่สองเราจะใส่รหัส เอฟ เอฟ ครับ ตรงนี้นะฮะ เอฟ เอฟ ใส่ที่ท่อยางนี้นะฮะ นี่ฮะเราบีบเข้าไปเหมือนเดิมครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับหนึ่งตัวครับตัวที่สองเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตัวที่สามเราจะใส่ตรงจุดนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้ต่อไปฮะตัวที่สามฮะ ตัวนี้เป็นรหัส เอส แซด นะฮะ บีบเข้าไปเหมือนเดิมครับ นี่นะครับของเราจะพอดีที่ขอบนี่พอดี เข้ารูปอย่างสวยงามฮะ ตัวที่สาม ตัวที่สี่นะครับเราจะใช้เป็นรหัส เอช ดี ครับ เราจะติดที่ ปากลิ้นเร่งนะฮะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะแคบหน่อยนะฮะ นี่นะครับปากลิ้นเร่ง อุปกรณ์เราก็ บีบเข้าไปเหมือนเดิมครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับปิด ตอนนี้เราก็ติดตั้งอุปกรณ์ของเราใส่ไปเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ประกอบกลับเข้าที่เหมือนเดิมครับผม รีวิวครับ